สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Sasa Channel นะคะ วันนี้นะคะสาก็จะมาคุยทำไมหายไปตั้งหลายวันนะคะ ก็ จีโน่ มานี่เร็ว <laughs> สาเป็นติดเชื้อโควิดนะคะ <coughs> อันนี้เป็นวันที่ 10 แล้วนะคะ วันที่ 10 แล้วเนาะ แล้วก็ดีขึ้นตั้งแต่อาทิตย์แรกนะคะ ก็อยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ได้ไปไหน แล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็อาจจะคุยถึงอาการนะคะ อาการของโควิดนะคะ ที่สาเป็นนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาอาบแดดข้างนอกนี่ มาอาบแดดกับบรรยากาศข้างนอกนะคะ นี่นะคะ แต่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ ยา โอเค จะพูดถึงยาที่เขาให้ก่อนเนาะ คือเขาไม่ได้ให้ยาอะไรสาเลยนะคะ ก็จะมีกินเป็นไทลินอล ก็คือลดอาการไข้นะคะ แล้วสาก็กินน้ำขิง ชงน้ำขิงกิน แล้วก็วิตามินซีนะคะ อันนั้นคือยาที่กินอยู่นะคะ แล้วก็มันไม่เชิงว่ายาน่ะเนาะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่มีอะไรให้เรานะคะ ตอนที่สาตรวจเจอนี่ก็คือแบบตกใจมากนะคะ เพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะเป็นนะคะ แล้วก็เจอแจ็คพอตเนาะ แล้วทีนี้มันก็เหนื่อยอยู่ประมาณ 4 วันนะคะ อาการของมันก็คือไข้ขึ้นสูง อยู่อย่างนั้นนะคะ 4 วันนะคะ สำหรับสานะ ก็จะคุยให้ฟังตามประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละเคสจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วทีเนี้ยตอนที่สาตรวจเจอเนี่ย คุณหมอเนี่ยก็จับ ก็คือบอกให้กลับบ้านเลย พอกลับบ้านปุ๊บเราก็งงว่าเราจะทำยังไงต่อใช่ไหมคะ เพราะว่าเรายังมีลูกอยู่ที่บ้านอีก 2 ขวบ แล้วก็ไอ้คนโตอีก 8 ขวบใช่ไหมคะ พอมาถึงเนี่ย มาถึงที่บ้านคุณหมอก็โทรตามมานะคะ ให้เราแยกห้อง ให้เราแยกห้องนอน ก็ทำได้เท่าที่ทำนะคะ เวลาวันไหนที่ไข้ขึ้นสุดๆเนี่ย ก็คือไม่ออกมาข้างนอกเลย ก็อยู่ในห้อง มีอะไรแฟนก็จะมาให้หน้าห้องอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ด้วยความที่เราเป็นแม่ ยังไงลูกก็ต้องมาหาเรา ใช่ไหมคะ เราจะทำตัวยังไงใช่ไหมคะ ก็ <coughs> ส่วนมากแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ จะปิดปากตลอดนะคะ ปิดปากตลอด ตอนนี้นั่งข้างนอกก็ไม่มีใคร อันนี้หลังบ้านตัวเองนะคะ แล้วมันก็วันที่ 10 แล้วเนาะ ไม่ได้ออกมาเพื่อแพร่เชื้ออะไรนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ในอาการที่ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ สาก็คือกินแค่ยาพารา แล้วก็ไทลินอล ตามอาการที่เราไข้เราก็กิน เราไม่มีไข้เราก็ไม่กินนะคะ ค่ะ ทีนี้ <laughs> มีเสียงเครื่องบิน เพราะว่าบ้านติดสนามบินนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง คือ <coughs> อาจจะคุยอาการว่าติดมาจากไหนนะคะ ด้วยความรู้สึกของสาเองนะ อาจจะคิดว่าเราอะ ติดมาจากลูกนะคะ เพราะว่าไอ้เจเดนเนี่ย เจเดน 8 ขวบใช่ไหมคะ ก่อนหน้าเนี้ย ก่อนหน้าที่สาจะเป็นใช่ไหมคะ ลูกไม่สบายอยู่ประมาณ 2 วัน ไข้ขึ้นสูงแบบ 102 104 อย่างเงี้ย 2 วัน แต่มันเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วให้กินยาลดไข้ Motrin หรือว่าไทลีนอลของเด็ก แล้วก็หายไป หายไปประมาณ 2 วัน ก็ไม่มีไข้ เจเดนก็ไม่มีไข้เลย เราก็ยังไม่เอะใจอะไร แล้วทีนี้ ก็ตกมาหาไอ้ตัวเล็ก คือพี่ชายถ่ายทอดมาให้ตัวเล็ก ตัวเล็กไข้ขึ้นอยู่ประมาณ 2 วัน เหมือนกันนะคะ แล้วก็กินยาลดไข้ก็หายไป จากนั้นมาก็มาติดที่แม่ มาหาที่สานะคะ ก็ประมาณ 4 วัน กลางคืนนี่นอนไม่ได้เลย ปวดตามกระดูก ปวดเหมือนถ้าคนเป็นผู้หญิงเราอะจะรู้ว่าคล้ายๆกับไข้ทับฤดู แต่มันหนักกว่านั้นก็คือมันมีความรู้สึกของเรานะ คือแบบตามกระดูกเรา ตามอะไรของเราอย่างเงี้ย มันจะปวดมากนะคะ แล้วก็งงๆว่าเออทำไมทุกครั้งป่วยสอง เครื่องบินอีกแล้ว <laughs> พูดไปหยุดไปนะคะ เครื่องบินขึ้นทุก 10 นาทีนะคะ ทุก 5 นาที ไม่ถึงเลยเนี่ย 2 นาที แต่ทีนี้ก็ จะก็เลย 4 วันเต็มๆนะคะ วันที่ 4 เราก็เลยตัดสินใจบอกแฟนเลยว่าฉันไม่ไหวละ ฉันอยากไปตรวจดูว่ามันเป็นยังไง นะคะ การหาหมอของที่นี่นะคะ มีอยู่ 2 อย่างก็คือเรา walk in เข้าไปเลยก็ได้ แต่มันจะเป็น emergency แล้วเราก็ จะเสียแพงหน่อยนะคะ แต่ว่าของสาเนี่ย ในระบบของ insurance ของประกันสังคมที่สาทำอยู่เนี่ย ที่มีอยู่เนี่ย คือเราสามารถคุยกับคุณหมอทางวิดีโอคอลก่อนได้นะคะ แล้วคุณหมอก็นัดให้ไปตรวจนะคะ นี่เขาก็แหย่เข้าไปเลย ตรวจอยู่ 2 อย่างก็คือตรวจ flu ก็คือตรวจไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ตรวจโควิดนะคะ เขา แหย่ cotton bud ยาวมาก ยาวยาวนะคะ เพื่อเข้าไปในโพรงจมูกเรา แล้วก็ลึกลงไปข้างในนะคะ แล้วเขาก็ ให้รอผล 20 นาที พยาบาลเดินออกมาบอกว่า อ่ะ flu เธอไม่เป็นหรอก แต่เธอ test positive โควิดนะ เธอมีผลเป็นบวกโควิด แล้วก็เลยแบบ เฮ้ย ไปติดมาจากไหน เราก็แบบ fail เลย ตอนนั้นคือ fail ร้องไห้เลยนะคะ เพราะว่ากังวลกลัว ทีนี้เราไม่ได้อยู่ที่เราละ เรากลัวลูกละ ใจหนึ่งอะสาคิดว่า เออ เดี๋ยวเขาก็คงให้เราอยู่ที่นี่แหละ เรากักตัวอยู่แถวๆนี้ ไม่ต้องไปไหน ไม่ให้มาใกล้ลูก ที่ไหนได้คะ พยาบาลส่งให้เรากลับบ้านนะคะ <coughs> อันนี้คือระบบของที่นี่นะคะ เพราะวัคซีนเขายังไม่มี ยาเขาก็ยังไม่มี เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เขาก็เลยส่งตัวเรากลับบ้านนะคะ โดยที่คุณหมอก็โทรตามมา อีกวันรุ่งขึ้นคุณหมอก็เลยบอกว่าให้ไปตรวจทั้งบ้านเลย ผลออกมาก็คือไอ้ตัวเล็กมีเชื้อ ก็เพราะว่าเขาอยู่กับเราตลอดนะคะ แต่ ณ ตอนเนี้ย แต่ลูกไม่ออกอาการ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มีไข้ ไม่มีอะไรเลยนะคะ <coughs> แล้วทีเนี้ย พอเป็นอย่างนั้นแล้วอะ เราก็รู้ว่าเราติดแล้วอะ ทำยังไงต่อ ด้วยความที่เราเป็น เขาเรียกว่าอะไร เสพข่าวมาเยอะนะคะ ว่ามันทำให้เรารู้สึกดาวน์มากๆนะคะ ก็คือเหมือนกับว่ามันจะไม่หาย เหมือนเราจะตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความคิดเนาะ เอาตรงๆของสานะ เพราะว่า <coughs> คุณหมอก็เลยโทรมาให้ความรู้นะคะ ก็ประมาณว่าคนที่เป็นเนี่ย ส่วนมากแล้วจะเป็นเด็กนำพา เด็กเนี่ยจะนำพาเข้ามา แต่ร่างกายเขาเนี่ยมันไม่นิ่งไง ร่างกายเขา เขาจะ active ตลอด เชื้อมันก็เลยเข้ามาผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป คือเข้ามาแล้วก็ออกไปเลย อยู่ไม่นานนะคะ เพราะว่ามันโรคพวกเนี้ย โควิดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา active ตัวเอง ออกกำลังกาย เรามีเหงื่อออก หรือว่าไม่ค่อยนอนซมเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเราไหวนะ มันจะหายเร็วนะคะ ก็เลยมาสังเกต ก็เลยคิดว่าลูกเราที่ไม่แสดงอาการเนี่ย เพราะว่าเขามีเชื้อก็จริง แต่ว่าเขาไม่มีไข้ เขาไม่มีไข้เลย แล้วเขาก็ไม่มีแบบอาการแบบให้เห็นว่าเขาต้องซมอะไรนะคะ ทีเนี้ยในวันที่สาเป็นเนี่ย เขาก็มีข่าวมาก็คือญาติคนหนึ่ง ซึ่งญาติห่างๆนะคะ เขาก็เป็นเหมือนกันแต่แกแก่แล้วนะคะ แกแก่มากแล้ว แล้วทีเนี้ยเขาก็เพิ่งเสียไป เนี่ยเห็นไหม อาการก็คือประมาณว่าถ้าคนแก่เป็น แล้วระบบเขาทำงานช้าแล้ว ร่างกายเขาไม่มี nutrient ไม่มีอะไรที่จะต่อสู้ได้เนี่ย เขาจะไม่สามารถผ่านไปได้นะคะ แต่โชคดีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีเกี่ยวกับระบบหายใจนะคะ อาจจะมีบ้างที่เหนื่อยหอบ มันก็คงเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าเราป่วยใช่ไหมคะ เราก็เลยมาเตือนสตินะคะ มาเตือน ทำคลิปนี้ขึ้นมาเตือนตัวเอง แล้วก็เอามาลงให้ดูนะคะว่าเราก็เป็นโควิดมาแล้วนะคะ เป็นมาแล้ว แล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงวันที่ 10 แล้วนะคะ เชื้อจะอยู่ประมาณ 7-10 วันนะคะ คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้จะเป็นครบรอบของเชื้ออยู่ประมาณ 10 วันในตัวสาเนี่ย ปกติก็วันนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลย แสดงว่ามันหายแล้ว แต่เราต้องกลับไปเช็คอีกอาทิตย์หน้าด้วยความ เขาเรียกว่าอะไรอะเพื่อความมั่นใจนะคะแต่ก็เลยมาแชร์ให้ฟังนะคะ ว่าไม่ได้หายไปไหนนะคะติดโควิดนะคะ แต่ตอนนี้ก็หายแล้วนะคะ อยู่ในคิดว่าหายแล้ว เพราะว่าเรา มันไม่มีไข้มาหลายวันแล้วนะคะ ก็มีไข้แค่4วัน 6วันนั้นก็คือแบบพักฟื้นร่างกายนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแต่ก็ออกมาคุยมานั่งเล่าให้ฟังนะคะ สิ่งที่สากินอยู่ก็คือกินน้ำเยอะๆนะคะ วิตามินซีชงกินนะคะ เป็นไข้ก็กินไทลินอล ยาเขามีแค่นี้จริงๆนะคะ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราร่างกายเรายังไหวอยู่นะคะ มันจะแย่ตรงที่คนที่อายุสูง ที่สุด เขาจะร่างกายเขาจะปรับช้านะคะ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ เรามีอะไรก็ อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่นะคะ ก็สวัสดีนะคะสำหรับ YouTube ทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะสัตว์ตกใจมากเลย Subscribe ต้อง 100 sub 100 sub แล้วนะคะสำหรับบางคนอาจจะเป็นแค่อุ้ยแค่นั้นเอง แต่สานี่แบบว่าโอ้โห Amazing มากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ
Deep in the shadows.